สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Lloyd Style นะครับวันนี้ก็เป็นคลิปที่ทุกคนเนี่ยขอเข้ามาในช่วงนี้เยอะมากๆครับพี่ครับตัวนี้ออกของยังไงพี่ครับ patch ใหม่มาไอเทมนี้โกงไหมวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสรุปไอเทมของ ADC ย้ำนะครับว่าคลิปนี้เฉพาะตำแหน่ง ADC เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าคลิปดีๆแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงเว้ยมือแป๊บหนึ่งนะลูกช่วยป้าทำหากินก่อน ต้องขอบคุณนี่เลยครับแว่นตา Ophtus แว่นตาสำหรับเกมเมอร์อ่านชื่อไอเทมแบบไม่มีสะดุดแว่นตาที่ดีที่สุดนะครับตัดเป็นเลนส์สายตาได้รูปทรงเหมาะสำหรับคนเอเชียสั่งซื้อได้ตามลิงก์ข้างล่างเลยและอย่าลืมบอกว่ามาจาก Lloyd Style นะจ๊ะ ใช้โค้ด LLOYD นะครับเพื่อรับส่วนลด100 บาทถ้า10 อันเนี่ยก็ลด 1,000 บาทเลยนะ ขอเกริ่นสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากไอเทมเกม LoL Wild Rift ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่มีการอัปเดต patch ครั้งยิ่งใหญ่ 2.4 ไปมีการนำไอเทมเข้ามามากมายนะครับหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นไอเทมของ ADC นะครับถ้าเป็นของอย่างอื่นหรือว่าไอเทมชิ้นอื่นเนี่ยผมขอข้ามไปสักนิดหนึ่งนะครับคลิปนี้เป็นของ ADC นะฮะไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวผมขอดูหน่อยไม่ว่าจะเป็น Ascent River นะครับ Navori Quick Blade Serida นะครับ Storm Laser Solari Charge Blade นะครับและ Bloodthirster แหม่ patch นี้นะฮะเหมือนจะจงใจให้ ADC เนี่ยคุม เมตา เลยนะครับโหดเลยนะฮะ patch นี้ Riot ขอบคุณมากครับ <laughs> นั่นแหละครับพอมีไอเทมเข้ามามากมายนะครับหลายๆคนถึงกับงงเลยครับว่า ADC ตอนนี้เนี่ยออกไอเทมอะไรวะออกยังไงวะพี่ลอยครับเดี๋ยวทำให้ผมหน่อยเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่นะครับผมก็เลยทำเป็นคลิปนี้เลยแล้วกันนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยครับผม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูแชมเปี้ยน ADC ทั้งหมดนะครับว่ามีกี่ตัวนะครับวันนี้ก็จะมาบอกไอเทมทั้งหมดเลยนะที่เป็น ADC แท้ๆนะครับถ้าเป็นพวกตัวแบบตีไกลเฉยๆอย่างเช่น Twisted Fate Graves Kennen นะครับก็จะไม่ค่อยพูดถึงนะครับไม่พูดถึงเลยดีกว่า ที่รวมถึงทีโม่ด้วยนะครับไอปุยน้อยตัวนั้นนะครับไม่ใช่ ADC นะมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ โอเคผมจะไล่จากล่างขึ้นบนนะครับตัวแรกเลย Jinx นะครับก่อนที่จะไปดูไอเทมเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู rune กันดีกว่านะครับ ปัจจุบันนะครับ rune เนี่ยใช้เป็น Conqueror แทบจะอย่างเดียวเลยมั้งอาจจะมีแบบ Fleet Footwork บ้างบางครั้งนะครับแต่ว่ายังไง Conqueror ก็ดีที่สุดครับสำหรับ ADC นะ patch นี้นะครับแล้วก็ช่องต่อมานะครับเป็น Brutal ครับที่ ADC ส่วนใหญ่จะเลือกใช้เพราะว่าได้ AD นะครับได้เจาะเกราะนะครับดีมากๆสำหรับอันนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าใครชอบ late game หน่อยก็สามารถเล่นเป็น Gathering Storm ได้นะยิ่งอยู่นานก็จะยิ่งได้ AD เยอะก็จะโหดหน่อยนะครับแต่ว่าปกติแล้วผมแนะนำนะฮะคือต้นเกมเราพยายามฆ่าแล้ว snowball ดีกว่าไปรอ late game มันไม่จำเป็นฮะ แต่ถ้าใครชอบจริงๆอย่างเช่นพวกจินพวกอะไรเงี้ยที่เคลียร์ minion อย่างเดียวก็เอานี้มาเหมาะเหมือนกัน มาครับ พูดแค่ถึงแค่ 2 อันพอนะ เพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยไม่ค่อยใช้นะ ต่อมานะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ คือ ADC หลายๆท่านเนี่ยสงสัยมากเลยว่าช่องนี้เอาอะไรไปนะครับ ผมจะบอกว่าเอาอะไรไปก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่าสามารถเอาไปได้ทุกช่องครับ ช่องนี้มันเอาไว้สำหรับแก้เกมเกมต่อเกมเลยนะ เอาอะไรไปก็ไม่ผิดขอให้เอาไปแล้วอยู่เลนสบายทำให้ไปถึง late game มาเอาง่ายๆเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ผมแนะนำนะหลักๆเลยผมจะใช้อยู่ 3 อัน 4 อันประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำ Bone Plating ก่อนดีกว่า อันนี้สำคัญมาก เวลาที่อีกฝ่ายมีตัวเข้าเยอะๆ อย่างถ้าเป็นลีโอน่าคู่กับติตาน่าอะไรอย่างเงี้ย กระโดดใส่เราแบบหนักๆอะไรเงี้ย เอา Bone Plating ไปมันจะทำให้เราเนี่ยบวกชนะนะครับ มันจะทำให้เราถึกมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นบวกแบบ 2-2 บวกแบบเย็บๆ บวกเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย Loyalty โหดมาก อันนี้นะครับ เอาไปคู่กับพวกนามิเจนน่าอะไรแบบนั้นนะฮะ เยอะครับ เยอะ นี่ครับ rune นี้ก็สำคัญนะครับ Second Wind นะครับ ก็สามารถอยู่เลนได้ง่ายขึ้นนั่นแหละ เวลาโดนตอดอะไรมันก็สามารถช่วยฮิลได้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้เป็นอันนี้นะ เพราะว่าผมเนี่ยชอบไปยับใช่ไหมพอยับปุ๊บอีกฝ่ายมันก็สวนไง พอสวนปุ๊บเราก็ไปรีเลือดมาแป๊บหนึ่งแล้วค่อยมาสู้กันใหม่อะไรประมาณนั้น ส่วนบางคนนะครับก็ชอบเป็นเอาไอ้กระทิงนี่มา แต่ว่าส่วนใหญ่อันนี้จะเป็นของ jungle นะ ไม่ต้องไปยุ่งมากก็ได้ แต่ว่าถ้าใครอยากใช้ก็ใช้ได้ครับ คือใช้ได้หมดเลยช่องนี้คือไม่ผิดเลย แล้วก็ ADC ส่วนใหญ่นะครับ อีกอันนึงก็จะชอบ Adaptive อันนี้นะครับ เป็นพวก Draven พวก Ezreal อะไรเงี้ยจะชอบใช้กันนะ แต่ส่วนตัวผมว่า Second Wind นะครับชอบที่สุดแล้ว ผมชอบที่สุดแล้ว ชอบ trade อีกอันนึงไม่พูดถึงก็ไกลอยู่นะ พูดถึงมาหมดละ อันนี้ก็เป็นคนที่ชอบเล่นแบบ late หน่อยอ่ะ พอผ่านไป 5 นาทีอะไรเงี้ยจะโหดหน่อยนะฮะ แต่ว่าส่วนใหญ่มันบวกตั้งแต่เลเวล1ก็ไม่ต้องเอาไปก็ได้ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ ก็จะมีให้เลือกไม่กี่อย่างเท่านั้นแหละครับสำหรับ ADC นะครับ ก็จะมี Honey Fruit นะครับ อันนี้สำคัญมากๆ เวลากิน Honey Fruit มันจะได้เลือดเยอะ แล้วก็จะได้ตังค์ด้วย และ patch นี้นะฮะก็คือเวลาที่ sup เอามาเนี่ย sup เก็บ sup ก็ได้ตังค์ด้วยรวยทั้งคู่เลย แล้วก็จะมีอันนี้นะครับ Mana Flow ที่บางตัวออกนะ เอ้ยบางตัวเอาไปไม่ใช่ออกอย่างเช่น Ezreal อะไรประมาณนั้นครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมว่ายังไง Honey Fruit ก็ดีที่สุดสำหรับ patch นี้ อันนี้ครับ อันนี้แนะนำนะ สามารถปรับเปลี่ยนกันได้ตามสถานการณ์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูไอเทมตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือ Jinx นั่นเอง Jinx เนี่ยเป็นตัวที่อาจจะไม่ค่อยเด่นมากใน meta นี้ แต่ว่าพอมีระบบแบนเข้ามาก็เป็นตัวเลือกที่ดีอยู่นะ ถ้าใครจะเล่น ไอเทมก็นี่ครับ Infinity Edge Storm นะครับ ดูดเลือด Rapid แล้วก็เจาะเกราะ แล้วก็ GA ธรรมดาธรรมดาครับ ไม่มีไอเทมใหม่มาก ต่อไปนะครับ แชมเปี้ยนตัวต่อไปเนี่ยมีคนถามผมมาเข้ามาเยอะอยู่ว่า Ezreal patch นี้ออกอะไรดี Ezreal นะครับ Manamune ก่อนเลย แล้วก็เป็น Trinity Force หรือว่าถ้าใครชอบแบบสายถึกๆหน่อยก็สามารถเป็น Iceborne ได้ ส่วนอันต่อไปนะครับ นี่เลยครับ ไอเทมใหม่โคตรดีผมบอกให้สำหรับ Ezreal นะครับ Serylda นะครับ เป็นอะไรที่เหมาะกับ Ezreal มากๆ เพราะว่าได้ทั้งเร่ง skill แล้วก็เจาะเกราะนั่นเอง แล้วเวลายิงเนี่ย มันจะทำให้อีกฝ่าย slow ด้วยนะ ดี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 อย่างดีเลย แล้วก็ตามด้วย Ruined King Death's Dance หรือว่าถ้าชิ้นสุดท้ายใครกลัวตายมากๆ เป็น GA ก็ได้ ต่อมานะครับ Vayne อันนี้คนถามเข้ามาเยอะนะครับ อันนี้นะฮะ ก็เป็นประมาณนี้เลยครับ เป็น Ruined King นะครับ Serylda Rapid Fire Solari Charge Blade นะครับ แล้วก็ Infinity Edge เป็นสายแรงจัดๆนะฮะ ก็คือถ้าเจอแท้งอ่ะ บอกได้เลยว่าแท้งยืนไม่ไหวเจอ Vayne แท้งยืนไม่ไหวจริง ต่อมา Miss Fortune ครับ เป็น Serylda ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ Accelerator Infinity Edge Navori ไอตรง Navori กับ Bloodthirst เนี่ยเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้ แต่ว่าไอ้3ชิ้นแรกเนี่ยก็คือ fix เลยว่าใช้แบบนี้นะครับ ส่วน rune เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเปลี่ยนตามสถานการณ์ไอช่อง 2อย่างเงี้ยดี ผมลองมาละ ก็คือสามารถชนะลูเซียนได้ด้วยนะ patch ปัจจุบันลูเซียนโหด MF ถ้าออกแบบนี้ชนะลูเซียนได้ แล้วก็ต่อไป Ashe ครับ ตัวนี้เนี่ยก็สารพัดประโยชน์ครับ ถ้าใครอยากเล่นหรือว่าเป็น ADC มือใหม่อะไรเงี้ยเหมาะครับ Ashe เป็น Ascent ก่อนนะครับ Runaan Hurricane Infinity Edge Last Whisper นะครับ แล้วก็ GA damage อาจจะไม่ได้เยอะเท่าตัวอื่นนะ แต่มีประโยชน์ครับ มีทั้ง stun มีทั้งวอร์ดไกลๆจากนกนะมีทั้ง slow อะไรเงี้ย หลายๆคนน่าจะชอบไปเดี๋ยวเราไปดูเซตใหม่กันดีกว่า มีอะไรบ้าง โอเค เรามีวารัสด้วย วารัสนะครับ ปัจจุบันเล่นเป็นสาย poke นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เด้อ ไอเทมเซริด้าเนี่ย ก็สามารถแทนโยมูได้นะ แล้วแต่ว่าอันนี้เป็นกรณีที่แบบกดเลนหนักจัด snowball หนักจัด ก็จะใช้ประมาณนี้เลยที่ผมใช้ อ่ะ อันนี้ก็ถามเข้ามาเยอะเหมือนกันครับสำหรับเซนน่านะครับ เซนน่าเนี่ยผมแนะนำว่าขึ้นเป็น Black Cape ก่อนดีนะครับ เพราะว่าจะได้เลือดมา ปกติแล้วมันจะมีFrozen Mallet แต่ว่าเขาเอาออกไปทำไมก็ไม่รู้นะฮะเขาให้เหตุผลว่า Iceborne มันก็เหมือนกันแต่จริงๆไม่เหมือนนะครับ เซนน่าใช้ rune แบบนี้นะครับ ใช้ rune Gap แตกต่างกับ ADC ตัวอื่นนิดนึง ช่องนี้นะฮะ เป็นไอ้รูปมือเนี่ยก็คือเวลาที่ CC แล้วเพื่อนเนี่ยจะทำความเสียหายมากขึ้น rune อาจจะแปลกกว่าเพื่อนนิดนึง แต่ใช้ไอเทมประมาณนี้เลย ส่วนไอชิ้น 3เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ไอตรงรองเท้าเนี่ย เปลี่ยนได้ อาร์คชานนับเป็น ADC แล้วกัน แต่เอาไปเล่น mid ได้นะตัวนี้ ก็ใช้ rune ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ ไอเทมประมาณนี้เลย ใช้ rune King ก่อนแล้วก็ Solari นะครับไอ Solari เนี่ยมันดียังไงใช่ไหมฮะคือมันดีตรงที่ไอพวกใช้ skill อะใช้ skill ก่อนตีอะจะดีมากเลยนะครับ ส่วน rune เนี่ยเป็น Conqueror ไม่ก็ Elect ได้นะ แล้วแต่อันนี้สลับได้ครับ Akshan สลับได้สลับได้ ประมาณนี้ครับ ไอเทมตัวต่อไป Xayah อันนี้ก็บิวเปลี่ยนมาก ๆ ครับ หลังจากที่มีการอัพ patch มาเนี่ย ปกติแล้ว Xayah มันจะไม่ค่อยโหดนะ แต่ patch นี้ยังโหดเลยเพราะว่าไอเทมชิ้นแรกของมันอะ Essence Reaver นะครับทำให้ตัวของเขา mana ไม่ค่อยหมด แล้วก็ stat ดีทุกอย่าง ลด cooldown critical พลังโจมตี ครบเครื่อง ชิ้น 2 Infinity Edge Xayah ก็โหดแล้วแหละ แต่พอมาชิ้น 3 นี่ครับ Navori ไอ Navori เนี่ย หลายๆ คนอาจจะไม่ค่อยทราบนะ ก็คือเวลาที่ได้ critical นะ ไอ skill ธรรมดาของเขาอะ skill 1 2 3 4อะก็จะลด cooldown โกงไหมโอ้โห ก็คือ skill 1ดึงขนนกรัวๆ <laughs> อย่างโกงเลยฮะตอนนี้ครับ Xayah นะครับ แล้วก็Rapid Fire Last Whisper นะครับ ต่อมาต่อมาเป็น Corki แล้วกันหลายๆ คนงง คืออะไรออกอะไรดี Corki ADC เนี่ย ผมแนะนำว่าออก Trinity Force ดีกว่านะครับ ดีกว่า Manamune หรือว่า Essence Reaver ผมให้เหตุผลว่า Trinity Force เนี่ย เวลาที่มันกลับบ้านครั้งแรกนะครับ มันจะได้ Sheen แล้วก็เพจใช่ไหมฮะ มันจะทำให้มีโอกาสในการฆ่าอีกฝ่ายเยอะกว่าออก Manamune หรือว่า Essence นะครับ ถ้าออก Essence อย่างเงี้ยมันได้แค่cri กับอาจจะมีลด cooldown นิดนึง แต่มันได้พลังโจมตีน้อยไง Corki มันใช้ Sheen ส่วนใหญ่นะครับ ก็เลยออกเป็น Trinity Force ดีกว่า รองลงมาเนี่ยก็เป็น Essence นะครับ Reaver ดีมาก ๆ นะฮะสำหรับ Corki อันนี้ แล้วก็ Infinity Edge Solari แล้วก็ Rapid Fire นั่นเองไอ Solari นี่เหมาะสำหรับพวกที่ใช้ skill ก่อนตีอะเหมาะหมดเลย Draven ดีกว่า Draven นะครับ อันนี้อาจจะแปลกตาสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าออกเป็น Bloodthirst ชิ้นแรกนะครับ Bloodthirst ตอนนี้นะครับ มีอัตรา critical ให้ด้วยนะ ดีจัดเลยฮะ บอกให้ แล้วก็Solari IE Last Whisper Death's Dance แรงแรงเล่นได้เล่นได้ ตัวนี้เล่นได้ แต่คนไม่ค่อยเล่นกันเล่นยาก Tristana จัดไปตัวนี้ จัดไปวัยรุ่น หลายๆคนน่าจะชอบอีกเหมือนกันครับผม Tristana เนี่ย คือผมให้ Storm ก่อนเลยนะ เพราะว่าเวลาที่มันยิงใช่ป่ะ มันต้องการให้อีกฝ่ายมัน slow เว้ย พอ slow ปุ๊บเนี่ย skill 3ของมันมันจะได้stack ปุ้ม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 ได้ไงแล้วก็ชิ้น 2 เป็น Infinity Edge นะครับเออ Infinity อะไร Infinity นะครับ ส่วนชิ้น 3 ก็เป็น Rapid ไป Last Whisper จะได้เพิ่ม damage แล้วก็ Guardian Angel กันตาย อันนี้ผมว่าน่าจะดีนะ หรือว่าถ้าใครมีดีกว่าก็แนะนำกันได้ครับ Tristana แต่ผมลองมาแล้วผมคิดว่าอันนี้ดี ตัวหลัก patch นี้เลยแล้วกันนะครับ ลูเซียนนั่นเองเก่งที่สุดในตอนนี้นะ patch 2.4 ที่เพิ่งปรับไอเทมมาใหม่ ถึงแม้ว่าจะโดน nerf เรื่องเลือดเรื่อง mana เรื่องต้านทานเวทไปครับ แต่ว่าแลกมาด้วยไอเทมที่ โอ้โห บอกได้เลยว่าโคตรโกงครับสำหรับลูเซียน คือเข้ากับเขาทุกอย่างครับ คือมันจะมี 2 สายนะครับ มันจะมีสายนาโวลิอีกอันหนึ่งแต่ว่าผมว่าสายเนี้ยแรงโคตรๆเลย Ascent ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ Solari Charge Blade IE ส่วนไอชิ้นรองสุดท้ายเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นเซริด้าได้นะครับ ถ้าอีกฝ่ายแท้งไม่เยอะเกินอ่ะ เป็นเซริด้าได้ แต่ถ้าอีกฝ่ายแท้งหนาจัดก็เป็นไอเทมชิ้นตะกี้ ตามนี้ครับ ไคซาเนี่ยออกของคล้ายเดิมนะครับ ในช่วงต้นเกมเพื่อให้มัน EVO ได้ ก็คือ Ruined King ก่อน แล้วก็มี Executioner Calling นิดนึงนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้มัน EVO ปุ๊บเนี่ย เราเปลี่ยนมาเป็นโซโลลิเอ้ยโซลาริต่อนะฮะ เปลี่ยนจาก Runaan Hurricane เป็นโซลาริแทนละกัน เพราะว่าปัจจุบันตัวแท้งมันไม่ค่อยเยอะไง ไอโซลาริมันเหมาะกับไคซาสุดๆครับ เอาให้ได้ EVO นะอย่าลืมนะ EVO 1ให้ได้ก่อน ก็คือสูตรง่ายๆเลยก็คือ BF ชิ้นหนึ่งดูExecutioner Calling ชิ้นหนึ่งแล้วก็ Long Sword ก็คือได้ EVO ละ combo ง่ายๆ ต่อไป หมดแล้วปะเหลือจิน เหลือจิน จินนะครับ จินเนี่ยผมแนะนำว่าเป็น Fleet Footwork นะ หรือว่าจะเป็น Phase Rush ก็ได้ ตัวมันเนี่ยไม่ได้อาศัยการยิงแบบรัวๆ คือมันอาศัยยิงนัดเดียวแล้วก็วิ่งอะเลือกได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่า Fleet ดีกว่า แล้วก็วิธีเล่นของจินเนี่ย ออก Storm ชิ้นแรกเพราะว่าเวลาที่มันยิงทีหนึ่งมันจะติด slow หนักมาก มาทำให้ skill 2มันโดนง่ายนะครับ ยิงปุ๊บ กด skill 2เอา Rapid Fire มาช่วยเพิ่มระยะ เหมือนเป็นตัวเปิดมากกว่านะครับจิน เป็นตัวเปิดตัวเก็บ ไอเทมก็ประมาณนี้เลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตไอเทม ADC Patch 2.4 ในเกม LOL Wild Rift ถ้าใครมีบิวที่ดีกว่าก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ช่วยๆกันพัฒนา ก็น่าจะถูกใจใครหลายๆคนใช่ไหมนะครับในคลิปนี้ นั่นแหละครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าบางทีคุณอาจจะมีความคิดที่ดีกว่าก็ส่งมาผมไม่อคติอยู่แล้วนะครับ ถ้ามี stat ที่ดีกว่า หรือว่าลองเล่นแล้วมันยิงดีกว่าเล่นง่ายกว่า ก็บอกกันช่วยกันช่วยกันช่วยกันช่องนี้ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันมาจนจบ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ <laughs>